สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ช แนนจะมาสอนย้ายเหรียญ ไปอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ ย้ายเหรียญ USDT นะคะ เรา เราก็ไปกระเป๋า ที พี ของเรานะคะ ไปกระเป๋า ที พี ของเราเลื่อนหาเลยนะคะ ก่อนที่เราจะย้าย นี่ไงหน้าตาเป็นอย่างนี้เข้าไปเลยแตะกระเป๋า ที พี นะคะ วิธีย้ายเหรียญ USDT นะคะ เรามาคัดลอกลิงก์ที่เราจะย้ายไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ลิงก์เห็นไหมคะ มันจะทับกันอยู่สี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยมตรงนี้คือลิงก์นะคะ แตะนิดนึงนะคะ อ่า อ่า เราแตะมา อ่า เราแตะแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอก อ่า หายไปแล้วเนาะ เราก็กดเข้าไปคำว่า USDT นะคะ อ่า แตะเข้าไป USDT นั่นไงขึ้นมาแล้ว เราก็แตะ ว่าโอนย้ายนะคะ โอนย้าย ตรงนี้จะเป็นที่สแกนนะคะ ถ้าเราอยู่ใกล้กันเราก็แตะตรงนี้นะคะ นี่ แตะตรงนี้มันก็ขึ้นสแกนนะคะ มันก็จะขึ้นว่าสแกนก่อนนะคะ แล้วนี่มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ก็ให้เราสแกนนะคะ อ่า แต่เราอยู่ อยู่ใกล้กันนะคะ เราอยู่ใกล้กัน เราก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ เราก็วางตรงนี้นะคะ กดนะคะ แล้วก็ขึ้นนะคะ เอามือขึ้นแล้วก็กดคำว่าวาง เห็นไหมคะ กดคำว่าวางลิงก์ที่เราคัดลอกมานะคะ แล้วเราก็มาใส่จำนวนนะคะ ใส่จำนวนอย่างเช่น มันจะมีทั้งหมดนะคะถ้าโอนทั้งหมดมันก็จะขึ้นเราก็กดทั้งหมด แต่ถ้าจะโอนกี่เหรียญนะคะ สิบเหรียญใช่ไหมคะ สิบเหรียญที่เราสมัครใหม่นะคะ สิบเหรียญนะคะ เราก็ยืนยันนะคะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยืนยัน อ่า เห็นไหมคะ ก็จะว่ายืนยันอีกนะคะ ยืนยันอีกนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ โอเค ครบแล้วก็ยืนยันอีกรอบนะคะ เราก็มาดูว่าเหรียญเห็นไหมคะ นี่ลบไปสิบเหรียญกำลังโอนให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าแนนเอาลิงก์ของตัวเองมันก็จะขึ้นบอกว่าโอนให้ตัวเองสิบเหรียญนะคะ นั่นเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาลบสิบเหรียญใช่ไหมคะ ยืนยันนะคะ นี่แหละเป็นการที่ เราโอนให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาเข้าตรงนี้ของเราเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ วิธีเห็นไหมมาแล้วนะคะ นี่แหละมันเป็นอะไรนี่สิบเหรียญมันก็เข้ามาแล้วที่เราโอนมานะคะ เมื่อกี้มันก็เข้ามาแล้วในกระเป๋าของเราเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการโอนเหรียญเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าคุณอยากสมัครคุณก็มาค้นพบนะคะ โอนเหรียญเรียบร้อย ตรวจสอบเรียบร้อย โพลีกอนมาเรียบร้อยอ่า ศูนย์จุดห้า เหรียญมาแล้ว สิบ เหรียญใช่ไหมคะ เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะคะ กดเข้ามานะคะ ค้นพบแล้วก็กดอ่าค้นหา ก็พิมพ์คำว่า ไอ lucky cat นะคะ อ่า ไอ lucky cat จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ แล้วเราสมัครใหม่เราก็กดจอยนะคะ แต่ถ้าเราเพิ่มกระเป๋านะคะ เรากด login นะคะ <laughs> นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราเพิ่มกระเป๋าเราก็กด login อ่า login นะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรก็มากดตรงนี้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ นี่แหละ มันก็จะขึ้นกระเป๋าอย่างนี้ให้เราเห็นนะคะ แต่ของโค้ชแนนคือโค้ชแนนสมัครแล้วนะคะ มันก็ไม่มีตะกร้าแบบนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นมาตะกร้าแบบนี้ เราก็กด ถ้าเราจะอัพ ไอ หนึ่ง ไอ สอง เราก็กดไปนะคะ แต่ของโค้ชแนนนะคะ มันขึ้นอัพหมดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ โค้ชแนนอัพไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ